สวัสดีค่ะ โค้ชสิริลักษณ์ ตันศิรินะคะ อันนั้นคลิปนี้ดีมากๆเลยสำหรับคนทำงานนะคะ อันนั้นฟังนี้นะคะ ทำสามอย่างนี้นะคะ ถ้าอยากก้าวหน้าในอาชีพการงานโอเคไหมคะ ทำสามอย่างนี้นะ สิ่งที่สำคัญนะคะ เราต้องรู้ว่าองค์กรน่ะอยากจะได้อะไรจากพนักงานนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เขาอยากได้ความสามารถของเรานะ ที่ทำงานกับเขานะคะ เราต้องมีความสามารถนะคะ ในการสร้างคุณค่าให้กับบริษัทให้กับองค์กร ให้กับหน่วยงานโอเคไหมคะแล้วถ้าเกิดเราเก่งนะ เขาอยากกอดไว้เลย อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเรามีผลงานยอดเยี่ยม เพราะเราเป็นคนเก่ง โอเคไหม อันที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ที่บริษัทอยากได้องค์กรอยากได้นะคะ คือคนที่มี ทัศนคติที่ดี ทัศนคติและวิธีคิดนะ มีนิสัยอะไรทุกอย่างเนี่ย เป็นทัศนคติที่ดี สำคัญมากๆ ใครก็แล้วแต่นะคะ ทำงานแล้วอยากก้าวหน้านะ อันที่สองคือต้องฝึกตัวเอง ให้มีทัศนคติที่ดีนะ โอ้ยรับรององค์กรจะรักมากๆ ผู้บริหารจะรักมากๆเลยนะคะ อันที่สามที่สำคัญมากๆเลยไม่แพ้กันนะคะ คือจะต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะ ได้ทำงานเป็นทีมเวิร์กกับคนอื่นนะคะ เวลาที่ทำงานนะ มันจำเป็นมากๆเลยว่าเราต้องประสานงาน ประสานงานคนในแผนก คนต่างแผนก เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นที่เราจะต้องนิสัยดี คุยกันรู้เรื่องนะ รักใคร่กลมเกลียวกันช่วยเหลือกันแบบนี้นะ โอ้ย ถ้าทำได้แบบนี้นะ ผู้บริหารรักมากๆเลย เชื่อโค้ชสินะคะ ถ้าเกิดเอาแค่สามปัจจัยอันนี้จริงๆมีรายละเอียดเยอะนะ แต่อันนี้สามอันนี้อันหลักเลย ที่ผู้บริหารอยากได้ เจ้าของธุรกิจอยากได้นะคะ องค์กรอยากได้จากคนที่ทำงานนะ ถ้ามีสามอันนี้นะ เชื่อโค้ชสิ รับรองชีวิตก้าวหน้าเร็วมากๆเลยนะคะ เอาละนะคะ เอาแนวคิดนี้ไปใช้นะคะ รับรองว่าเติบโตแน่นอน องค์กรไหนก็แล้วแต่นะคะ อยากจะปลุกพลังบวกให้พนักงานนะ เชิญโค้ชไปบรรยาย in-house ได้เลยนะคะ อ่า และใครก็ตามนะคะ อยากมีพลังในตัวเองเต็มเปี่ยมเลย อยากจะประสบความสำเร็จด้วยความรวดเร็วแบบติดเทอร์โบเลยนะคะ โค้ชเชิญชวนนะ มามามา มาปลุกแก้โค้ชหน่อย ปลุกยักษ์นะ โอ้โห ทรงพลังมากๆเลยนะคะ โค้ชจะมีสัมมนาปลุกยักษ์ที่กรุงเทพนะคะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ห้ามพลาดเด็ดขาด โอเคไหมคะ หลายคนกลับไปพลิกชีวิตเลยครับผม รีบโทรศัพท์มาจองเลยนะคะ ปกติบัตรเต็มเร็วมากเลยนะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก แปด หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก แปด หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง รับรองว่าสุดยอดแน่นอนนะ เอาละค่ะ ไว้เจอโค้ชในคลิปหน้านะคะ ด้วยรักจากใจโค้ชศิลักษ์ตันศิริค่ะ